มันก่อนอันมาเฮ็ดมันบ่ติดว่ะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Yamaha Fiore รุ่นไม่มีขาสตาร์ทนะครับ
เบอร์สิบสอง
คันนี้สตาร์ทมือไม่ติดครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ก็กดสตาร์ทมือก็เงียบเงียบเลยนะครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คแบตเตอรี่ก่อนนะครับ อันดับแรกว่าไฟเต็มหรือเปล่านะครับ นี่ ครับ
มันไปเฮ็ดจังไดมันคือว่า
ครับ สิบสองจุดหก
เบิดจักพัน
โอเคครับผม แบตเตอรี่ดี เดี๋ยวมาดูสวิตช์สต็อปเบรกว่าไฟท้ายติดหรือเปล่านะครับ เวลากำเบรกครับ ถ้าไฟท้ายไม่ติดแสดงว่าสต็อปเบรกไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมกำเบรกนะครับ ครับผมสวิตช์สต็อปเบรกดีนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่สวิตช์สตาร์ทมือตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา แกะดูนะครับว่ามันมีสนิมหรือเปล่า อยู่ตรงด้านในนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นขาล็อกเฉยๆนะครับผม เราดึงออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ มาดูที่ปุ่มตัวนี้นะครับผม ปุ่มสวิตช์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราใช้กระดาษทรายขัดๆนะครับผม น่าจะสกปรกมากนะครับ แล้วก็หน้าแป้นตัวนี้ด้วยนะครับ
ผมเรียนอยู่ที่นี่เนี่ย
เห็นได้ผมพี่ห้ามือ ขัดเรียบร้อยเราก็ ขัดให้มันใสๆเห็นหน้าเป็นทองแดงนะครับผม เดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ครับผมประกอบเข้าที่เรียบร้อยแล้วก็ เอากลับ เข้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทมือดูนะครับ คราวนี้ เปิดสวิตช์ไฟขึ้นนะครับ กำเบรกนะครับ สตาร์ท ก็เรียบร้อยครับ สรุปแล้วเป็นกับสวิตช์สตาร์ทนะครับผม ก็ทำความสะอาดแล้วก็จบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
จับเพื่อนทั้งคนเนี่ย